สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองบนถนนงามวงศ์วานนะครับ ครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า Vespa นะครับ Sprinter หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไอ อี อี สาม นะครับ ตัวนี้มาชมกัน มีรอยบ้างเป็นบางจุดนะครับ อ่ะไล่ดูกันก่อน นี่ใสๆนะครับรถเดิมๆเลย ริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เป็นไฟเหลี่ยม พูดผิดหรือเปล่าไม่รู้ ร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ มี เอ บี เอส ริ้วรอยที่ผมเห็นน่าจะเป็นเข็มชนนะครับตรงนี้ นิดนึง ใหม่ๆเลยครับ มีรอยเดียวที่ผมเห็น ไมล์คันนี้อยู่ที่ หมื่นหกพันเก้า นะครับ ฟังเสียงสตาร์ทกัน เดินเดินเรียบๆนะครับ นะครับเข้ามาชมตัวเป็นๆได้ที่ร้าน Chatautosalon นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ใกล้ซอยงามวงศ์วานสามสิบนะครับ มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านรับแลกเทิร์นทุกรุ่นทุกสไตล์นะครับ ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์เล็ก เปลี่ยนอัพซีซีทุกแนวนะครับ จัดเข้ามาได้เลยราคาได้การจบทุกคันนะครับ สภาพ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับ คลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ